สวัสดีท่านผู้ชมครับ ผมชื่อโกโก้ครับ ชื่อเล่นชื่อจิ๋วนะครับ นี่นะครับ ป่าหญ้าน้อยของผมเป็นไงครับ โอ้โห ผมจะมาเล่นตรงนี้ทุกวันครับ ไม่ให้ใครตัดเลยนะครับ ป่าหญ้าน้อยครับ กว้างอยู่ประมาณวาหนึ่งครับ ยาวประมาณ3 วาครับ ป่าหญ้าน้อยครับ ที่อื่นตัดได้ครับ แต่ตรงนี้ห้ามตัดของจิ๋วนะครับ ถ้าเราจะมาตัดหญ้าตรงนี้นะครับ จะมานอนครับ แล้วก็กิ้งเกือกอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ยอมให้ตัดครับ อ้าว เกาโชว์ซะแล้วครับ มันคันเหรอลูก จิ๋วคันไง โอ้ พ่อบอกว่าอย่าไปลงขี้ตมนั่นนะ ลงตมมันก็จะเลอะ นี่ครับ ยังไม่ปล่อยออกไปเล่นนอกบ้านนะครับ ก็จะเล่นอยู่อย่างเงี้ยครับ นี่ครับ แล้วก็เล่นกับตัวอื่นไม่ได้ครับ <laughs> เพราะไปทำเขาแรงนะครับ ไม่ใช่ว่าทำแรงนะครับ ก็คือ ไปเล่นแล้วก็ไปวิ่งชนเขาครับ เขาก็ไม่อยากเล่นด้วยนะครับ เพราะว่าชนหมาแถวบ้านนี่ก็เด่นครับ <laughs> อันนี้ครับ แรงเยอะครับ นี่ครับ เล่นตัวเดียวก็ได้ครับ นี่ครับ เล่นตัวเดียวไปเลยครับ เพราะไปเล่นกับคนอื่นไม่ได้ครับ กิ้งไปเลยครับ <laughs> มันจะเลอะหรือเปล่าครับ ลูกจิ๋ว ลุกซะแล้ว ลูกจิ๋วมันจะเลอะไหมครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้เวลานะครับ ปึ๊บครับ หันมา หันมาดิ พ่อเรียกเนี่ย ก็ยังไม่ออก เดี๋ยวค่อยไปลูก สวัสดีก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับไม่ได้ครับ เล่นได้อย่างเดียวครับ น่ะ <laughs> อยากออกแล้วครับ แต่ต้องรออีกสักพักครับ ออกไปตอนนี้ไม่ได้ครับ ออกไปตอนนี้ไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ ที่ดูจิ๋วนะครับ จิ๋วขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ